ครับผม สวัสดีกันอีกครับ มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วบ่าวไก่ก็ขอหยุดไว้นะครับ เพราะว่ามันจะยาวเกินไป บาดนี้มาต่อกันครับ มารับชมกันอีกคลิปนี้ แต่นี่ก็ไปหาค่ำมันสิได้บ่หรือจั่งใด ก็ต้องถ้าติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่นะครับ ว่ารอบนี้เฮาสิได้ปลาบ่ ถ้าลุ้นไปนำกันครับ ลุ้นไปพร้อมๆ กันเลยครับพี่น้องผม ลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ ว่าจะมีโตบ่ นั่น โอ้ย พี่น้องผม โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว ลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ โอ้ ปลาเข้าสะดุ้งดีครับ ปลาเข้าสะดุ้งดี ถ้าลุ้นรอบค่ำกับบ่าวไก่พี่น้องผม บ่าวไก่ว่าค่ำๆ นี่ปลาสิแล่นสิได้ผลอยู่ครับ บ่าวไก่ว่าเด้ แต่ว่าก็สิแม่นคือบ่าวไก่เคยตึกเคยหาบ่ ถ้าติดตามรับชมไปนำบ่าวไก่ครับ ถ้าลุ้นไปนำกันครับพี่น้องผม โอ้ โดดแล้วครับ มีกระโดด มีกระโดด มีปลาตัวเดียวนะ พอกระโดดหนีแล้วก็แล้วบ่ โอ้ย ยังเหลือครับ ยังเหลือ ยังเหลือ อากาศก็บาดครึ้มบาดบ่ บาดแดดบาดบ่ครับ ปลายังเหลืออยู่ครับ ตัวใหญ่กระโดดออกครับพี่น้องผม อุ้ย ปลายังพี่น้อง ตำแห้งๆ ตำแห้งครับ ปลาตัวนี้ตำแห้ง ปลาที่โถ ที่โถ โอ้ย พี่น้องผมพู้นละ โอ้ย ขนาดว่าได้ค่ำเด้อครับพี่น้องผมนี่ งามๆ ครับ งามๆ นี่ โอ้ย โดดแล้วครับ โดดดองแดงดองแดงเลย ยังจักตัว <laughs> ยังหมกหนึ่งครับ โอ้ย โอ้ย ตันซ้อนครับ ตันซ้อน ปลาเข้าสะดุ้งดีคักมื้อนี้ น้ำก็พอจะมาฮ้อนนะครับ มีตำครับ มีตำ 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 มีเต้นครับ ปลายังตำ โอ้ ปลาตัวนี้ตำ ตัวใหญ่ตำคือจังยึกโลด มันปลาใหญ่ มีกระโดดครับ มีกระโดด มีกระโดดครับ โอ้ย ปลาตัวเต้นตื่นดูพี่น้องผม จบโลด ปาด พี่น้องผมมีตันซ่อนเด็กพุ้นละ โอ้ย นี่ มีกระโดดครับ มีกระโดด อุ้ย อุ้ย นี่ บ่เข้า สวยๆ เลยครับ โอ้ย เห็นเงียบๆ ว่าจะบ่มีครับพี่น้องผม มีคือเก่าครับ โอ้ย ว่าจะบ่มีพี่น้องผม ลุ้นกันจนไปฮอดค่ำพุ้นละมื้อนี้ ดูกันยาวๆ ไปเลยครับ วันนี้จะได้ อู้ โดดแล้วครับ โดดละ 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 อู้ มาแล่นดีแท้ อู้ <laughs> แล่นดีแท้ปลาตัวนี้ ปื๊ด เดี๋ยวบ่าวไก่สั่นลงมากันครับ หอยอยู่เทิงๆ เป็นปุ่มอยู่พี่น้องผม อยู่ตามสะดุ้ง ตัวใดลงมาก็จังเอา ตัวใดบ่ลงมาก็ได้แต่เพิ่น สั่นปลาลงมาครับพี่น้อง อู้ แล่นดีแท้ปลาตัวนี้ มีบ่ ว่าจะบ่มีก็สองสามตัวอยู่ครับ ฮึบ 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 มีไหม มี โอ้ย มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว รอบนี้ครับ มาอีกแล้วครับ เนี่ย บ่าวไก่สั่นข้างบนลงมาก่อนครับ ลงมาเร็ว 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 ลงมา นาน โอ้ย ตอนซ่อนแต่พี่น้องผมดองแดงดองแดงอยู่ เศร้าโคโยตีเนี่ย เรียบร้อย มีโดดครับ มีโดด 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 โอ้ย <laughs> ตอนซ้อนนะครับพี่น้องผม โอ้ย บ่าวไก่หลุดหัวขวัญอยู่ผู้เดียวพี่น้องผม พอใจหลาย นี่ กึ๊บ โอ้ย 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 ปลายังครับ ปลายังครับ ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น ปลายังครับ โอ้ย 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 บ่าวไก่ว่าเดี๋ยวมันตำแห้งๆ โอ้ ตำแห้งๆ มีแต่ส่วนมากจะเป็นปลากระไทยนะครับ ตำแห้งๆ นี่ สองตัว ยึกยัก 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 ยึกยักตัว มีกี่ตัว ยักตัว โอ้ย โอ้ย มีแต่บาดจังๆ นี่ บาดนี้บ่หลาย บาดนี้ไม่หลายตัว สั่นลงมาก่อนครับ ลงมา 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 นั่น อึ๊บ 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 มีบ่ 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 มี นั่น สามสี่ตัวอยู่ครับ จักหน่อยบ่าวไก่สิเอาปลาขึ้นเมือให้ยายไพก่อนครับพี่น้องผม เดี๋ยวข้าวแลงบ่าวไก่สิมาอีกครับ เอาปลาขึ้นเมือแล้วบ่าวไก่ก็สิมาอีกครับพี่น้องผม ก็สิลบลงมา สามปลามันถืกยกเอาซะก่อนครับพี่น้องผม จักหน่อยมันเซาถืกนี่ก็ โอ้ย ถือสะดุ้งอ้อมทีบอยู่ก็บ่ได้เด้เนาะพี่น้องเนาะ สามมันถืกยกเอาซะก่อนครับ มีโดดครับ มีโดด มีโดด โดด โดด นั่น สองตัวครับ โดดดีจริงๆ ตำยึกๆ เลยครับ ตำยึกๆ เลย ตำยึกๆ เลย ตำยึกๆ เลย นี่ โอ้ย เข้าสะดุ้งดีครับ ปลามื้อนี้ ครับผม มาสรุปรายได้กันก่อนนะครับ บ่าวไก่จะเอาปลาขึ้นเมือให้ยายไพนะครับ เดี๋ยวบ่าวไก่ก็จะกลับลงมาอีก จั่งสิมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งติดตามกันอีกครับ พุ้นน่ะ เอาปลาขึ้นเมือก่อนครับ ให้ยายไพเอาขึ้นมาเฮ็ดไว้ซะก่อน โอ้ย พี่น้องผม ปลาทั้งสอง EP นะครับ ก็สิเอาขึ้นเมือก่อน มื้อแลงก็จั่งถ้ารับชมช่วงแลง ปาด พี่น้องผมพุ้นน่ะ โอ้ ปลาสวยๆ ครับเลย โอ้ หลายอยู่ครับ หลายอยู่ หลายอยู่ บ่าวไก่สิเอาปลาขึ้นเมือซะก่อนครับพี่น้องผม จังใดจังถ่าติดตามรับชมคลิปต่อๆ ไปนำเด้อครับพี่น้องผม ครับผม บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่เอื้ออ้ายชายหญิงสุผู้สุคนครับ ที่เข้ามาติดตาม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ครับผม ที่เข้ามารับชม ให้บ่าวไก่มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้พี่น้องผมได้รับชมครับผม บ่าวไก่สิเอาปลาขึ้นเมือให้ยายไพซะก่อนครับ เดี๋ยวมันก็ทันได้ค่ำครับพี่น้อง เดี๋ยวค่ำจักหน่อยบ่าวไก่ก็สิกลับลงมา บ่าวไก่สิมายกอีก จังถ่าติดตามรับชมว่าช่วงแลงปลาจะเข้าสะดุ้งเฮาบ่ สิมีบ่ สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ฝากติดตามอีกแหน่เด้อครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้เฮาสิได้ปลาหลายบ่ ปลาสิเข้าหลายบ่ ตอนนี้ก็ได้หลายอยู่ครับ แบบหลายอยู่ครับ นี่สิเอาขึ้นเมือให้ยายไพก่อนครับผม จังใดจังถ่าติดตามอีกครับผม